สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมานำเสนอในส่วนของกรณีศึกษาการประเมินการปลดปล่อยและแนวทางการลดก๊าซเรือนกระจกจากกระบวนการย้อมผ้านะครับ ความเป็นมาและความสำคัญนะครับ ภาวะโลกร้อนนะครับ กลายเป็นคำพูดสำคัญสำหรับในหลาย ๆ ประเทศทั่วโลกนะครับ ซึ่งสิ่งนี้นะครับเป็นปรากฏการณ์ครับที่อุณหภูมิเฉลี่ยของผิวโลกและพื้นมหาสมุทรของโลกเนี่ยมีแนวโน้มเพิ่มสูงขึ้นกว่าค่าเฉลี่ยของสภาพภูมิอากาศนะครับ นับตั้งแต่ยุคปฏิวัติอุตสาหกรรมนะครับ โดยในปัจจุบันนะครับ ภาวะโลกร้อนเนี่ยส่งผลต่างๆ ต่อโลกมากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นฝนตกไม่ถูกต้องตามฤดูกาลนะครับ อากาศร้อนผิดปกติ แล้วก็ภัยพิบัติที่เกิดขึ้นบ่อยครั้งนะครับ นั่นเป็นผลมาจากก๊าซเรือนกระจกนะครับที่สะสมอยู่ในชั้นบรรยากาศ นั้นคอยดูดซับรังสีนะครับและคายพลังงานความร้อนสู่โลกนะครับ ซึ่งในภาคอุตสาหกรรมสิ่งทอของประเทศไทยนะครับ เป็นภาคอุตสาหกรรมดั้งเดิมนะครับที่ทำรายได้ให้กับประเทศไทยมาตั้งแต่อดีตนะครับ แต่ในปัจจุบันนะครับกลายเป็นผู้ก่อมลพิษรายใหญ่เป็นอันดับสองของโลกนะครับ และปล่อยก๊าซเรือนกระจกนะครับ เป็นรองเพียงแค่อุตสาหกรรมน้ำมันนะครับ ดังนั้นนะครับการศึกษาการประเมินการปลดปล่อยนะครับ แล้วก็แนวทางการลดก๊าซเรือนกระจกจากกระบวนการย้อมผ้านะครับ จึงมีความสำคัญอย่างยิ่งนะครับ โดยเราจะใช้โรงงานในเขตจังหวัดสมุทรปราการนะครับ เป็นตัวแทนของอุตสาหกรรมการย้อมผ้าในประเทศไทยนะครับ <coughs> วัตถุประสงค์นะครับหนึ่งนะครับเพื่อประเมินการปลดปล่อยก๊าซเรือนกระจกจากโรงงานย้อมผ้าในพื้นที่จังหวัดสมุทรปราการนะครับสองนะครับเพื่อเสนอแนวทางการลดก๊าซเรือนกระจกจากโรงงานย้อมผ้านะครับ โดยขอบเขตการวิจัยนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของบริษัทไทยนำสิริอินเตอร์เทคจำกัดนะครับ ในส่วนของโรงงานย้อมผ้านะครับ งานวิจัยที่เกี่ยวข้องนะครับ ก็จะมีในส่วนของการศึกษาการปล่อยก๊าซเรือนกระจกนะครับ จากการใช้พลังงานของภาคอุตสาหกรรมสิ่งทอในประเทศจีนนะครับ ต่อมานะครับก็คือการศึกษาการใช้พลังงาน และการประเมินการปลดปล่อยก๊าซเรือนกระจกจากอุตสาหกรรมเสื้อผ้าและสิ่งทอในประเทศบังกลาเทศนะครับ ต่อมานะครับก็จะมีในส่วนของการศึกษาดัชนีคาร์บอนนะครับ จากการใช้พลังงานสำหรับอุตสาหกรรมสิ่งทอในประเทศไทยนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นการศึกษาประสิทธิภาพพลังงานในภาคอุตสาหกรรมสิ่งทอส่วนกลางน้ำนะครับ และต่อมานะครับก็คือการศึกษาศักยภาพการอนุรักษ์พลังงานในอุตสาหกรรมสิ่งทอของประเทศไต้หวันนะครับ วิธีการดำเนินการวิจัยนะครับ อย่างแรกนะครับ เราต้องกำหนดพื้นที่ที่จะศึกษาก่อนนะครับ โดยเราศึกษาที่บริเวณบริษัทไทยนำสิริอินเตอร์เทคจำกัดนะครับ ที่ตำบลบางปูนะครับอำเภอเมืองสมุทรปราการนะครับ จังหวัดสมุทรปราการ โดยมีพื้นที่ทั้งหมดนะครับ ประมาณ ยี่สิบเอ็ดจุดสองห้า ไร่นะครับ หรือประมาณ สามหมื่นสี่พัน ตารางเมตรนะครับ ต่อมานะครับเราก็ต้องกำหนดขอบเขตด้วยนะครับว่าเราจะศึกษาในส่วนของกระบวนการไหนบ้างนะครับ ซึ่งในภายในโรงงานนะครับ กระบวนการหลักในโรงงานนะครับ จะประกอบด้วยกระบวนการเตรียมนะครับ กระบวนการย้อม กระบวนการตกแต่งสำเร็จนะครับ รวมไปถึงกระบวนการสนับสนุนนะครับ ต่อมาครับเราหลังจากเรารู้ขอบเขตแล้วครับ เราก็สามารถประเมินการปลดปล่อยก๊าซเรือนกระจกได้ครับ โดยหลักๆแล้วนะครับ การประเมินการปลดปล่อยก๊าซเรือนกระจกนะครับ จะอ้างอิงจากคู่มือนะครับ ไอ พี ซี ซี ปี สองพันหก นะครับ เป็น guideline การคำนวณ ก๊าซเรือนกระจกเบื้องต้นนะครับ โดยหลักๆแล้วก๊าซเรือนกระจกเนี่ยสามารถหาได้จากปริมาณก๊าซเรือนกระจกนะครับ ซึ่งจะอิงจากข้อมูลกิจกรรมนะครับ คูณกับค่าสัมประสิทธิ์การปลดปล่อยนะครับ ก็จะสามารถกลายเป็นปริมาณก๊าซเรือนกระจกเบื้องต้นได้นะครับ ต่อมานะครับ การคำนวณก๊าซเรือนกระจกจากการเผาไหม้นะครับ ค่าการปลดปล่อยจะเท่ากับเชื้อเพลิงที่ใช้นะครับ คูณกับค่าการเอ่อค่าการปลดปล่อยนะครับ เป็นดัชนีนะครับ ต่อมานะครับ การคำนวณก๊าซเรือนกระจกจากการเผาไหม้แบบเคลื่อนที่นะครับ ก็จะคำนวณจาก emission นะครับ กับเท่ากับพลังงานคูณกับ factor ของ emission นะครับ ที่ใช้ในการคำนวณ ต่อมาครับ การคำนวณปริมาณก๊าซเรือนกระจกจากกิจกรรมที่มีการใช้สารเคมีนะครับ ก็จะคำนวณจากการปลดปล่อยก๊าซเรือนกระจกนะครับ เท่ากับปริมาณการใช้สารเคมีนะครับ คูณกับค่าการปลดปล่อยก๊าซเรือนกระจกนะครับ ที่ปลดปล่อยภายในโรงงานนะครับ ต่อมาครับ เป็นการคำนวณปริมาณก๊าซเรือนกระจกจากการกำจัดของเสียนะครับ ซึ่งจากค่าค่าปริมาณก๊าซนะครับ จะเท่ากับผลรวมของวัสดุที่รีไซเคิลนะครับ คูณกับวัสดุที่มีการปลดปล่อยนะครับ แล้วก็บวกกับวัสดุทั้งหมดนะครับ ต่อมานะครับ การคำนวณก๊าซเรือนกระจกจากการบำบัดน้ำเสียนะครับ ซึ่งจะเท่ากับนะครับ ศูนย์จุดสอง นะครับ คูณกับปริมาณน้ำเสียนะครับ คูณกับ ซี โอ ดี หารด้วย หนึ่งพัน นะครับ แล้วก็ลบด้วยสลัดนะครับ ผลการวิจัยเบื้องต้นนะครับ โดยผลลัพธ์ของการศึกษาปริมาณการประเมินการปลดปล่อยก๊าซเรือนกระจกนะครับ จะแบ่งเป็นสองช่วงนะครับ ได้แก่ช่วงของวัตช่วงการได้มาของวัตถุดิบนะครับ แล้วก็ในส่วนของกระบวนการย้อมผ้านะครับ โดยในพศปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะครับ ได้อยู่ที่ประมาณ สามหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยหกจุดห้าเก้า ตันคาร์บอนไดออกไซด์นะครับ และในส่วนของปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม แล้วก็ในส่วนของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นต้นมานะครับ ปริมาณจะได้เท่ากับ สองหมื่นสองพันเก้าร้อยเจ็ด นะครับ แล้วก็ หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อยห้าสิบ นะครับ ตันคาร์บอนไดออกไซด์ตามลำดับนะครับ โดยจากการศึกษานะครับ เราพบว่าการใช้พลังงานเป็นประเภทของการปลดปล่อยที่มีมากที่สุดนะครับ โดยอยู่ที่ร้อยละหกสิบของการปลดปล่อยทั้งหมดนะครับ ในส่วนของปี ปี สองห้าหกสอง นะครับ การปลดปล่อยก๊าซเรือนกระจกนะครับ ก็จะมีมากที่สุดอยู่นะครับ และจากนั้นนะครับจะเริ่มลดลงนะครับ ในส่วนของปีพัน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตามลำดับนะครับ สำหรับการปลดปล่อยก๊าซเรือนกระจกต่อหน่วยนะครับ การปลดปล่อยอยู่ที่ประมาณ เจ็ดจุดสี่เก้า แปดจุดสี่แปด นะครับ แปดจุดหนึ่งเก้า และ สิบสองจุดหนึ่งศูนย์ กิโลกรัมคาร์บอนไดออกไซด์หรือเทียบเท่านะครับ แต่อย่างไรก็ตามนะครับ ผลิตภัณฑ์ที่มีแนวโน้มลดลงจากปี หกสอง จนถึงปี หกสี่ นะครับ แต่ว่าการที่ ปลดปล่อยก๊าซเรือนกระจกนะครับ ต่อผลิตภัณฑ์นะครับ ก็ยังมีแนวโน้มสูงขึ้นอยู่ดีนะครับ ซึ่งมากที่สุดนะครับ ก็จะเป็นปี หกสี่ นะครับ ปลดปล่อยไปถึง สิบสองจุดหนึ่ง กิโลกรัมนะครับ หรือสรุปให้ง่ายๆก็คือการผลิตลดลงนะครับ แต่แนวโน้มของ การปลดปล่อยก๊าซเนี่ยยังสูงขึ้นอยู่นะครับ ผลลัพธ์ของการศึกษา การประเมินนะครับ ในส่วนของก๊าซธรรมชาตินะครับ ได้มีการปลดปล่อยก๊าซเรือนกระจกอยู่ที่ประมาณร้อยละเจ็ดสิบนะครับ ซึ่งมีอยู่มากที่สุดนะครับ รองลงมาจะเป็นในส่วนของการใช้ไฟฟ้านะครับ ซึ่งอยู่ที่ประมาณร้อยละยี่สิบนะครับ และจากนั้นรองลงมานะครับ จะเป็นในส่วนของปริมาณน้ำมันเตาครับ อยู่ที่ประมาณร้อยละสี่ และอีกประมาณร้อยละหนึ่งนะครับ ซึ่งมีจำนวนน้อยที่สุดนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของน้ำมันเบนซิน ก๊าซปิโตรเลียมเหลวนะครับ แล้วก็น้ำมันดีเซลตามลำดับนะครับ ในส่วนของกระบวนการย้อมผ้านะครับ การปลดปล่อยก๊าซเรือนกระจกนะครับ จะคำนวณจะสามารถคำนวณแยกได้นะครับ โดยจะคำนวณแยกไปในส่วนของก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์นะครับ ก๊าซมีเทนนะครับ แล้วก็ก๊าซไนตรัสออกไซด์นะครับ โดยกระบวนการเตรียมนะครับ ได้ปล่อยก๊าซเรือนกระจกนะครับ อยู่ที่ประมาณ สามพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ตันคาร์บอนไดออกไซด์นะครับ หรือประมาณ ร้อยละ สามสิบหกจุดสามสอง นะครับ ซึ่งสามารถเปรียบเทียบเป็นก๊าซมีเทนได้อยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่งหก ตันมีเทนนะครับ หรืออยู่ที่ประมาณร้อยละ สามสิบเจ็ดจุดสามแปด นะครับ แล้วก็จะแปลมาในส่วนของก๊าซไนตรัสออกไซด์นะครับ อยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์สอง ตันก๊าซไนตรัสออกไซด์นะครับ หรือประมาณร้อยละ สามสิบหกจุดห้าห้า นะครับ ซึ่งจากการใช้พลังงานในส่วนของกระบวนการย้อมนะครับ ได้มีการปลดปล่อยก๊าซเรือนกระจกนะครับ มากกว่ากระบวนการอื่นๆนะครับ อยู่ที่ประมาณ สี่พันห้าร้อยหกสิบจุดแปดเก้า ตันคาร์บอนไดออกไซด์นะครับ หรือประมาณร้อยละ สี่สิบหกจุดสี่แปด นะครับ เปรียบเทียบเป็นก๊าซมีเทนนะครับ ปลดปล่อยอยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่งเก้า ตันมีเทนนะครับ หรือประมาณ สี่สิบสี่จุดเก้า นะครับ และถ้าเปรียบเทียบเป็นก๊าซไนตรัสออกไซด์เนี่ยจะปลดปล่อยอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์สาม ตันไนตรัสออกไซด์นะครับ หรือประมาณร้อยละ สี่สิบห้าจุดหกสอง นะครับ ส่วนกระบวนการตกแต่งสำเร็จนะครับ ได้มีการใช้พลังงานจากการใช้เชื้อเพลิงประกอบไปด้วย ซึ่งจะมีการใช้ในส่วนของก๊าซธรรมชาตินะครับ น้ำมันเตาแล้วก็ไฟฟ้านะครับ ซึ่งจากการคำนวณการปลดปล่อยก๊าซเรือนกระจกนะครับ เราพบว่าการตกแต่งสิ่งทอนะครับ ได้มีการปลดปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์อยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบเจ็ดจุดหกเจ็ด ตันคาร์บอนไดออกไซด์นะครับ หรืออยู่ที่ประมาณร้อยละ สิบเจ็ดจุดสอง นะครับ ตามด้วยก๊าซมีเทนนะครับ ศูนย์จุดศูนย์แปด ตันมีเทนนะครับ แล้วก็ก๊าซไนตรัสออกไซด์นะครับ ซึ่งน้อยกว่า ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ตันไนตรัสออกไซด์ครับ หรือประมาณร้อยละ สิบเจ็ดจุดแปดสาม นะครับ และเป็นกระบวนการหลักนะครับ ที่มีการปลดปล่อยก๊าซเรือนกระจกน้อยที่สุดเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นกราฟเปรียบเทียบนะครับ จะสังเกตได้ว่า กระบวนการย้อมนะครับ จะมีการปลดปล่อยมากที่สุดนะครับ ส่วนกระบวนการเตรียมเนี่ยจะรองลงมาครับ ส่วนกระบวนการตกแต่งสิ่งทอเนี่ยก็จะน้อยที่สุดตามลำดับนะครับ ต่อมานะครับ ผลลัพธ์ของการศึกษาแนวทางในการลดก๊าซเรือนกระจกนะครับ โดยได้อ้างอิงจากนโยบายการลดและการปลดปล่อยก๊าซเรือนกระจกในโรงงานย้อมผ้าจังหวัดสมุทรปราการนะครับ ซึ่งมีทั้งแนวทางที่กำลังกำลังเริ่มอยู่นะครับ แล้วก็อยู่ในช่วงการศึกษาความเป็นไปได้นะครับ โดยมีรายละเอียดดังต่อไปนี้นะครับ หนึ่ง นะครับ การติดตั้งโซลาร์รูฟท็อปนะครับ ขนาดโครงการ หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบเก้าจุดสอง กิโลวัตต์นะครับ ซึ่งจากการศึกษาพบว่าจะมีอัตราการผลิตไฟฟ้าต่อปีอยู่ที่ สองจุดสาม ล้านกิโลวัตต์นะครับ ซึ่งเมื่อเปรียบเทียบในปี สองห้าหกสี่ นะครับ โรงงานจะสามารถลดการปลดปล่อยจากการใช้พลังงานไฟฟ้าเนี่ยไปมากกว่าร้อยละ สี่สิบห้าจุดเจ็ดเจ็ด นะครับ ส่วนระยะคืนทุนเนี่ย ถ้าเกิดว่าเราเลือกที่จะจ่ายอยู่ที่ร้อยละ สามสิบ นะครับ จะสามารถคืนทุนได้ภายใน หนึ่งปีสี่ หนึ่งปีกับอีกเจ็ดเดือนนะครับ ส่วนถ้าเราเลือกที่จะจ่ายอยู่ที่ประมาณร้อยละร้อยนะครับ สามารถคืนทุนได้อยู่ที่ สาม ปีกับอีกเจ็ดเดือนนะครับ ส่วนค่าใช้จ่ายต่างๆที่ยืมมานะครับ ก็จะสามารถคืนทุนได้ภายใน สี่ ปีกับอีก สี่ เดือนนะครับ สอง นะครับ ก็จะเป็นการติดตั้ง โซลาร์รูฟท็อปอีกเหมือนกันนะครับ แต่ว่าจะลดลงมานะครับ ก็คือขนาดโครงการจะอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบแปดจุดสอง กิโลวัตต์นะครับ โดยสามารถลดการปลดปล่อยก๊าซเรือนกระจกจากการใช้ไฟฟ้าเนี่ย ได้มากถึง ยี่สิบเก้าจุดหนึ่งหก นะครับ แต่มีเงื่อนไขอยู่ที่ต้องไม่ติดอุปสรรคในเรื่องของสภาพอากาศเลยนะครับ ซึ่งจะสามารถผลิตไฟฟ้าอยู่ที่ หนึ่งจุดสี่ ล้านกิโลวัตต์นะครับ แต่ก็ติดอยู่ที่เงื่อนไข อันนี้เงื่อนไขของสภาพอากาศเหมือนกันนะครับ โดยที่มันสามารถลดการปลดปล่อยก๊าซเรือนกระจกจากการใช้ไฟฟ้าเนี่ยได้อยู่ที่ประมาณร้อยละยี่สิบแปดนะครับ ซึ่งสามารถคืนทุนได้ ประมาณ ห้า ปีกับอีก แปด เดือนนะครับ ต่อมานะครับ สาม นะครับ เป็นการติดตั้ง boiler นะครับ แบบไหลผ่านทางเดียวนะครับ ซึ่ง boiler ประเภทนี้นะครับ เป็น boiler ที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมนะครับ แล้วก็มีประสิทธิภาพในการทำงานที่สูงกว่าเดิมนะครับ โดยพบว่าการเปลี่ยนไปติดตั้ง boiler แบบนี้นะครับ boiler แบบ น้ำไหลผ่านทางเดียวนะครับ แทนรุ่นเดิมเนี่ยสามารถลดก๊าซเรือนกระจกจากการใช้พลังงานไปได้ประมาณร้อยละ เจ็ดสิบเอ็ดจุดสองสี่ นะครับ และมีระยะการคืนทุนอยู่ที่ประมาณ สาม ปีนะครับ โดยพบว่ามีการ ปลดปล่อยก๊าซเรือนกระจกจากการใช้พลังงานจากก๊าซธรรมชาติเนี่ยหลังไม่ได้มีหลังมีการติดตั้งอยู่ที่ประมาณ เจ็ดพันสองร้อยยี่สิบสาม นะครับ ตันคาร์บอนไดออกไซด์นะครับ หรือเทียบเท่าต่อปีนะครับ ซึ่งถ้าใช้ในมาตรการการติดตั้งหม้อน้ำแบบเนี้ย สามารถลดการ ปลดปล่อยก๊าซเรือนกระจกได้อยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุด เจ็ด ไม่ใช่ครับขออภัยครับ อยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบห้า ตันคาร์บอนไดออกไซด์เทียบเท่าต่อปีนะครับ ซึ่งลดลงจากเดิมนะครับ ต่อมานะครับเป็นการเสนอแนะมาตรการการลดก๊าซเรือนกระจกนะครับ จากการย้อมผ้านะครับ ซึ่งประกอบไปด้วยหนึ่งนะครับ การปรับปรุงกระบวนการผลิตหลักของโรงงานให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับ โดยจะเห็นได้ในในปี หกสี่ นะครับ ที่มีการปลดปล่อยก๊าซเรือนกระจกต่อหน่วยการผลิตนะครับ เพิ่มขึ้นนะครับ แต่มีการจำนวนผลิตที่ลดลงนะครับ สอง การเปลี่ยนแปลงการใช้พลังงานจากเดิมนะครับ ให้ไปเป็นพลังงานสะอาดนะครับ โดยส่วนใหญ่นะครับ โรงงานที่ใช้พลังงานจากก๊าซธรรมชาติเนี่ย ซึ่งเป็นที่พลังงานที่สะอาดอยู่แล้วนะครับ มีข้อเสนอแนะใช้ก๊าซธรรมชาติแทนส่วนที่ใช้ ในส่วนของน้ำมันเตานะครับ ในเรื่องการใช้พลังงานไฟฟ้าเนี่ย ซึ่งโรงงานเนี่ยมีแผนการติดตั้ง โซลาร์รูฟท็อปอยู่แล้วเนี่ย มาตรการเนี่ยจึงจำเป็นอย่างยิ่งนะครับ ที่ควรดำเนินการนะครับในโรงงาน ต่อมานะครับ สาม การเปลี่ยนแปลงหรือหาผลิตภัณฑ์มาทดแทนนะครับ โดยเฉพาะการใช้สารเคมีและสีย้อมนะครับ ที่มีการ ทำลายสิ่งแวดล้อมหลักๆเนี่ย เราจำเป็นจะต้องเปลี่ยนนะครับ สรุปผลการวิจัยนะครับ การประเมินการปลดปล่อยก๊าซเรือนกระจกนะครับจากกระบวนการย้อมผ้านะครับ ในงานวิจัยนี้เราพบว่าการปลดปล่อยก๊าซเรือนกระจกจากกระบวนการย้อมผ้าในจังหวัดสมุทรปราการนะครับ ปัจจุบันมีแนวโน้มลดลงนะครับ จากปี หกหนึ่ง จนถึงปี หกสี่ เนี่ย โดยปีที่มีการปลดปล่อยก๊าซเรือนกระจกนะครับ มากที่สุดนะก็คือปี หกสอง นะครับ ซึ่งมีการปลดปล่อยอยู่ที่ประมาณ สองหมื่นสองพันหนึ่งร้อยห้าสิบสี่จุดห้าแปด ตันคาร์บอนไดออกไซด์เทียบเท่านะครับ โดยปี สองห้าหกสี่ นะครับ มีการปลดปล่อยก๊าซเรือนกระจกนะครับ จากการย้อมผ้าน้อยที่สุดนะครับ อยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นหกพันสี่ร้อยสิบห้า ตันคาร์บอนไดออกไซด์เทียบเท่านะครับ โดยการใช้พลังงานนะครับ เป็นกิจกรรมที่มีการปลดปล่อยก๊าซเรือนกระจกนะครับ มากที่สุดนะครับ อยู่ที่ประมาณร้อยละหกสิบ จากการปลดปล่อยทั้งหมดนะครับ ซึ่งในปี หกสอง นะครับ การปลดปล่อยก๊าซเรือนกระจกจากการใช้พลังงานเนี่ยมากที่สุดอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพันสองร้อยสิบเก้า นะครับ ตันคาร์บอนไดออกไซด์หรือเทียบเท่านะครับ รองลงมานะครับ เป็นการปลดปล่อยก๊าซเรือนกระจกนะครับ จากการใช้สารเคมี และการใช้น้ำตามลำดับนะครับ ข้อเสนอแนะนะครับ อย่างแรกเลยคือต้องมีการปรับปรุงนะครับ กระบวนการผลิตนะครับ เปลี่ยนการใช้พลังงานไปเป็นพลังงานสะอาดนะครับ แล้วก็เปลี่ยนผลิตภัณฑ์นะครับ อย่างอื่นมาทดแทนสิ่งที่แย่อยู่แล้วนะครับ ก็ขอจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ